สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ เบิดชัยบอนสีจะมานำเสนอนี่ครับ เบิดชัยจัดตู้บอนสีแม่พันธุ์ใหม่นะครับเนาะนี่ ตู้นี้คือ เป็นตู้บอนสีแม่พันธุ์นะครับ โอ้ยอันนี้คือชินบัญชรนะครับ ชินบัญชรสวนเบิดชัยนี่จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับเนาะ สวยนะครับ สวยมากนะครับเนาะ มีต้นเล็กๆอีกเยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เบิดชัยจะพาชมเอ่อบอนสีนะครับเนาะที่เบิดชัยสะสมไว้เป็นแม่พันธุ์แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตนะครับว่า เอ่อทำไมเบิดชัยถึงไม่ค่อยขายเบิร์นบอนสีอะไรแบบนี้ครับคือมันยังเล็กยังน้อยเดี๋ยวเราพาไปอัปเดตเบบีมันด้วยนะครับนะ อันนี้เป็นนี่ครับ เทพอักษรา โอ้ยวันนี้แดดแรงมากนะครับอาจจะ ย้อนแสงนิดนึงนะครับเนาะ อุ้ยเทพอักษราต้นนี้สวยครับ สวยมากเลยเทพอักษราคือกาบมาแบบแน่นๆเลยครับนี่ครับดูก้านเขา กาบมาแน่นๆเลยคือไม่หลุดคือกาบไม่หลุดเลยนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็ตั้งแบบ ชี้เดเลยนะครับเนาะ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับอุ้ยเจ้าสาวของเราสวยสะพรั่งเลย เจ้าสาวของเราสวยมากนะครับเจ้าสาวต้นนี้ดูสิ ป้ายชมพูเชียวเลยนะครับเนาะแล้วก็มีนี่ครับ ฟืดนะครับโอ้โหตัดตรงตรงกลางนะครับ เส้นสีขาวตัดตรงกลางนะครับดูครับเจ้าสาวสวยมาก อันนี้เป็นวิจิตรจินดานะครับวิจิตรจินดาก็สวยครับ วิจิตรจินดานี่เป็นไม้ป้ายนะครับเนาะ ดูครับ กระดูกชัดครับ กระดูกชัดแล้วก็ป้ายชมพูนะครับ สวยมาก นี่เป็น ศิลาหุ้มทองหน้าธรรมดานะครับเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเราเอาไปผ่ามันอาจจะ หน้าเขาอาจจะแบบสวยขึ้นมาก็ได้นะครับอันนี้รากทะลุแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย น้องยังอยู่กระถางหกอยู่นะครับ จริงๆแล้วต้องขึ้นกระถางสิบกระถางสิบสองได้แล้วนะ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองเขาเรียกว่าหน้าเทพ หน้าเทพนี่คือหน้ายังไงหน้าแบบ หน้าแบบสอนรามหรือเปล่าหน้าเทพ <laughs> อันนั้นมันสอนรามเทพพิทักษ์นะครับ อันนี้คือบอนสีศิลาหุ้มทองเขาเรียกหน้าเทพเนาะผมก็ ไม่รู้หรอกครับก็ตามน้ำตามหนองไปกับเขาอย่างนั้นเลยเนาะ เขาเรียกอะไรยังไงก็ตามเขาไปแหละคือมันด่างนะครับเนาะศิลาหุ้มทองด่าง ต้นนี้เดี๋ยวจะขึ้นกระถางสิบแล้วนะครับดูครับสวยมาก จึงจริงๆดูแต่ละใบครับโอ้โห นี่ครับทองนะครับเหลืองอลามนะครับด่างแล้วก็ เปิดหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วด้วยนะครับ ดูนี่ด่างฮาร์ปเลย เออก็สวยนะศิลาหุ้มทอง ก็ฟุกได้มาถูกนะครับ จากสามร้อยห้าสิบบาทวันนั้นนะครับ ก็เนี่ยครับ เห็นในกลุ่มก็น่าประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับต้นนี้ นี่มูลค่ามันขึ้นนะครับมันขึ้นตามความสวยงามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสี เอ่อตัวเทพอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะที่เขาขายกันแพงแล้วก็ตามหากันนะครับณเมืองนนท์นะครับเนาะณเมืองนนท์นี่ณเมืองนนท์นี่ก็จะ ตอนนี้ก็ในตลาดก็เขาก็ตามหากันนะครับเนาะณเมืองนนท์ของผมก็มีอยู่นะครับมันก็ป้ายนิดๆหน่อยๆมีใบนี้แหละ ที่ป้ายสวยที่สุดนะครับเนาะ นี่แหละครับเลี้ยงบอนสีครับถ้ามันป้าย แล้วมันก็จะมีหลุดป้ายหลุดด่างไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นมหาชัยนะครับมหาชัยต้นนี้คือ นี่ครับสวยครับมหาชัยนี่จะไม่เหมือนเท้ารำไพนะ เท้ารำไพเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้มหาชัยมันจะกระดูกมันจะชัดนะครับแต่ป้ายเหมือนกัน ป้ายคล้ายๆกัน ส่วนอันนี้คือขุมทองนะครับเนาะเมื่อก่อนนี่คนตามหาเยอะมากครับ วิ ผมเจอตัวอะไรไม่รู้อยู่ในนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมเอาออกนะครับ นี่ครับ ขุมทองนะครับตัวลิ้นฟ้านะครับ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวลิ้นฟ้าเดี๋ยวเราเคลียร์ออกก่อน ที่บ้านเรียก เอ่อบางที่ก็เรียกตัวลิ้นหมานะ <laughs> แต่ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับตัวลิ้นหมา จะลื่นๆนะครับ เนี่ยครับ เคลียร์ทิ้งเนาะ อ่านี่ขุมทองนะครับเนาะ นี่เนี่ยครับตัวลิ้นหมามันชอบมาอยู่ <laughs> มาอยู่กับเอ่อที่ชื้นๆครับ นี่ขุมทองนะครับเมื่อก่อนนี่แพงมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาถูกมาแล้วนะครับขุมทองอันนี้กัดสีสวยเลย ส่วนนี่นะครับโอ้โหเพชรเจ็ดสีนะครับเพชรเจ็ดสีนี่ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ราคาต้นเล็กก็ถูกมาหน่อยแต่แต่นะครับถ้าต้นที่สวยก็แพงอยู่นะครับเนาะ เพชรเจ็ดสี ดารานพรัตน์นี่แพงมากนะครับ นี่ครับแพงมากต้นนี้ ราคายังไม่ตกเลยแล้วก็มีกระแสขึ้นมาช่วงหนึ่งนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดแล้วก็บอนสีแตงโมนะครับมีคนถามมาเยอะมากนะครับ แตงโมของผม แตงโมแตงโมแตงโม <laughs> แตงโมจินตลานะครับนี่ครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ผ่านะครับรออีกนิดเดี๋ยวผ่าหัวให้นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าสาวอีกต้นหนึ่งสวยมาก นี่เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับเนาะนี่แหละครับ บอนสี ต้นแม่พันธุ์ตู้ใหม่ของเบิดชัยนะครับเนาะก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ตอนนี้ก็โตขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตดูนะครับว่า บอนสีเบบีเบิดชัยมีอะไรมั่ง นี่ครับบอนสีเห็นไหม มันยังเล็กยังน้อยอยู่นะครับนี่นี่เป็น เอ่อ ชินบัญชรนะครับนี่ครับ แต่อันเนี้ยพร้อมขายได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเปิดแบ่งขายกันนะครับเนาะเนี่ยครับชินบัญชร นพเก้าครับเห็นไหม นพเก้า นะครับมันยังเล็กอยู่ผมก็เลยไม่กล้าขายนะครับนพเก้า ลูกไม้นะครับเนาะลูกไม้ ลูกไม้เทพจากสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับ นี่ก็เพชรเจ็ดสีนะครับเนี่ยเห็นไหมมันยังเล็ก อยู่นะครับเพชรเจ็ดสีนพเก้า ชินบัญชรนะครับเนาะ ก็อยู่ในนี้หมดนะครับก็เดี๋ยว เอ่อเพื่อนๆพี่ๆก็รออีกนิดนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูตู้นู้นอีกนะครับ ก็รอกันอีกนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะ เปิดแบ่งให้นะครับโปรเคลียร์ตู้ก็ก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับเห็นไหมเนี่ยครับ มันยังเล็กยังน้อยดูครับ รัตนสินนะครับเนี่ยครับ รัตนสิน เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้ รัศมีเงิน อันนี้ชายชนนะครับ แต่แผงเป็นสิริพรนะ <laughs> อันนี้เป็นนี่ครับลูกไม้ด่างนะครับอนาคตไกล เพราะนั้นผมเปิด ตอนนั้นผมขายเป็นชุดแล้วมันไม่มีใครเอานะครับ ตอนนี้ไม่ขายละเก็บไว้ดีกว่า <laughs> นี่ครับด่างมาแล้วนี่อีกครับอนาคตไกลเห็นไหม ผมเอาขายเป็นชุดอะตอนนั้นอะ เนี่ยครับ ชุดละสามร้อยห้าสิบมีตั้ง สามสี่ ต้น คือไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับก็เลย เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าน้องฉายแววละนี่ครับ เห็นไหมครับบอนสีมัน เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ครับขุนไกล เอ่อ มีอะไรมั่งนี่นี่ลูกไม้ด่างเมืองเกาะเกร็ดนะครับต้นเล็กๆนะครับเนาะ นี่ครับขุนไกลต้นเล็กๆนะครับนี่แหละครับมันยังเล็กยังน้อยนะครับผมก็เลย ขายไม่ได้นะครับ ยังยังไม่เปิดแบ่งขายนะครับแล้วก็ ที่ขายขายไปก็คือแบบใจร้อนนะ ใจร้อนเองนะครับ ก็หาแบ่งขายให้พี่ๆเพื่อนๆไปนะครับ ต้นโตๆเป็นลูกไม้ก็มีนะครับ เดี๋ยวจะจัดโปรเคลียร์ตู้อยู่นะครับ เร็วๆนี้นะครับ กดติดตามเบิดชัยไว้นะครับ อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับ คล้ายๆหน้าเมืองนนท์เนาะ นี่ครับ คล้ายๆหน้าเมืองนนท์มณีล้อมเพชร เดี๋ยวเอาไว้เปิดแบ่งนะครับ บอนสีเทพก็มีนะครับ นี่ครับลูกไม้ด่าง เอาเก็บไว้ครับ เก็บไว้ ก็เก็บต้นนี้ โอ้ยใบนี้ไม่น่ารอด เดี๋ยวผมเด็ดทิ้งเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ใบมันช้ำน้ำไปแล้วนะครับเนาะ เราเด็ดทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวให้ใบใหม่เขาโตขึ้นมานะครับ บอนใบไผ่อะไรมีเยอะแยะเลยครับในนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ อันนี้พามาอัปเดตนะครับ ดูบอนสีนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูต้นแม่พันธุ์แล้วก็ดูบอนสี เอ่อที่เราแบบจะแบ่งขายเร็วๆนี้นะครับเนาะ ก็ติดตามไว้เลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อน สวัสดีครับ